ร่องกล้าฮั่นแน้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ต่อจะพาไปทานกาแฟนะคะ กาแฟในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ร้านกาแฟ อยู่ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีต้นสน สวยงามมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว ร่องกล้าฮั่นแน้ว ร่องกล้าฮั่นแน้ว ใครลองอ่านให้เราฟังหน่อย ว่ามันอ่านว่ายังไง ร่องกล้าฮั่นแน้ว อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดของอุทยานนะคะ